ยังไม่หมดหวัง นะครับ ก็บอกน้องๆทุกคนพรุ่งนี้นะฮะก็เล่นให้มัน เล่นให้เต็มที่ที่สุด กับฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพ เพราะว่าแฟนบอลก็ยัง มาเชียร์เรา ตอนซ้อมแฟนบอลก็ยังมาติดตามดูพรุ่งนี้คนก็ยังมาเชียร์ มีผลไหมมีผลทางจิตใจ ฉะนั้นนะครับถ้าเราสามารถเก็บชัยชนะได้ก็ได้ล้างแค้น แต่ถ้าเราทำไม่ได้ ก็ต้องยอมรับเขา ถูกไหมฮะฉะนั้นฟุตบอลก็มีแพ้มีชนะมีเสมอแต่พรุ่งนี้เนี่ยเด็กจะเดินเกม เก้าสิบ นาที non stop เหมือนเดิมก็คือเล่นให้เต็มที่ ฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุก
เรื่องความพร้อม
เรื่องของ ก็เดี๋ยวอาจจะปรับ back four นิดนึงนะครับนะก็อาจจะให้มิก้าพักแล้วก็อาจจะเอาตั้มธนบูรณ์ซึ่งเคยเป็นเซนเตอร์ที่ซูซูกิครับ นะครับแล้วก็อาจจะ นฤบดินทร์บาดเจ็บ โคนขานิดนึงนะครับก็ให้พักให้ให้แบ็กอาทิตย์ แล้วก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนตรงกลางอาจจะเป็นอดุลนะครับก็วันนี้ก็ได้ซ้อมกันบ้างแล้ว
มีอะไรเป็นไม้เด็ดครับ
ไม้เด็ดนะฮะจิตใจ นะครับเพราะคิดว่าเนี่ยเล่นในบ้าน ถ้าใจเราปอดแหกหรือใจไม่สู้ ไม่มีประโยชน์ นะซ้อมแท็กติกเตรียมมาดีแต่ใจไม่สู้ ก็ไม่มีประโยชน์นะครับฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ย นะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแท็กติกเราเป็นยังไงฉะนั้นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลงไปมันก็จะดีเองนะครับ โอเคนะฮะครับผมครับ
ครับครับ